สวัสดีครับ นี่ก็อยู่ในรายการ Permisstion casting นะ team นะครับผม อยู่กับคุณ
นะครับ
DarkHiroshi นะครับ กับเกมสุดหลอนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
นะครับ ก่อนอื่นเรามาที่ Option นะครับ
สวัสดีครับผม
แล้วกดคำว่า
ครับผม
Sound นะครับ แล้วก็ปรับให้มันเป็นศูนย์นะครับ
ซาวแท็กครับพี่
โอเค
<laughs>
<laughs> แล้วกด Start a new game นะครับ ซึ่งอันนี้มีคน Request เข้ามานะครับ
ครับผม
ก็เป็นเพื่อนผมเองแหละที่ Request เข้ามา เขา Request มาตั้งแต่ตอน ต้นปีแล้วล่ะ แต่แบบว่ามันหลอนไปไม่กล้าทำ
<laughs>
ถูกคิดเป็นตุ๊ดเป็นได้อะไรวันนี้
อะโดจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บโอ้โห
นี่มันอะไรกันนะอย่าบอกในบ้านหลังนี้มีผีนะ ในบ้านหลังนี้
<laughs>
อาจจะมีวิญญาณอยู่ก็เป็นได้
ก็เป็นได้นี่เลยครับผม
นะครับผม What have I done this Kelly don't forget
อะไรบ่นอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเนี่ย
โอ้บ่นอะไรงุ้งงิงงุ้งงิง เฮ้ยโหโคตรล็อกเลยอะ ทุกชั้นหัวชะล็อกดิ
เย้ ไปต่อเลยพี่สู้
คุณได้ไปต่อ ขนลุกอะเล่นเกมแล้วขนลุกอะ
คุณได้ คุณได้ไปต่อครับ
อย่าบอกค้างเนี่ยเครียดเลยน่ะ
<laughs>
เฮ้ยที่มันที่นี่ที่นี่มันที่ไหนกันอะ
เอาเลยครับผม มาถึงกับช่วงที่
มันที่ไหนกัน ฉันไม่รู้เลย
เอาเลยไง
ฮะ
เอออย่าไปกลัวพี่
นั่นมันน้ำแฟบของใครอะนั่นมันน้ำแฟบของใครอะฉันไม่รู้ ฉันอ้าปากรับน้ำแฟบอยู่ทั้งวัน อ้าวไม่ได้การแล้ว เออ คุณฮิโรชิครับ เคย
ครับผม
เล่นเกมนี้ไหมครับผม
เล่นอะไรพี่ไม่ค่อยได้ยินเลย
เคยเล่นเกมนี้ไหมครับผม
อ่ะไม่ค่อยได้ยินเลยพี่พูดใหม่
เคยเล่นเกมนี้ไหมครับ
ไม่เคยครับผม
เออแล้วผมต้องหยิบอะไรไปบ้างครับ
อะไรนะครับ
เฮ้ยแล้วมันหุ่นชาวล็อกนี่หว่า
<laughs>
เออ เออทำไมฉันเป็นอย่างนี้ ทำไม ฉันจะมีสปิน ไร้ลาวอย่ายุ่งกับฉัน
no no
เราลำแฟบ น้ำแฟบน้ำแฟบน้ำแฟบจงเจริญ
<laughs>
นะครับ เราเข้าไปนะครับเราจะเจออะไร เราอาจจะเจอ อะไรอยู่แถวๆนี้ก็เป็นได้ นะครับเราหยิบเก้าอี้เพื่อไปกันนะครับ
ในห้องนี้อาจจะมีวิญญาณอยู่ก็เป็นได้
ถ้าผมเจอเมื่อไหร่ผมจะกด
นะครับ
Internet FC ออกจากเกมทันทีนะครับ ขอบอกไว้ก่อน
อย่าอย่านะ ไม่มีเราจิ๊บจิ๊บ
ชิปมันเล่นเองเว้ย ขนาดกูปิดเสียงเนี่ยขนลุกสู้เลย
อะโดอะโด
อัด เฮ้ยเฮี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 ย มันคืออะไรครับท่าน โธ่ไอ้ผีกาก
โอ้โหเฮ้ยตะโกนเรียกผีเลยพี่
ออกมาดิกูไม่กลัวหรอกไอ้ควายกาก
แม่งเดี๋ยว เก็อี้ตีหัวแม่ง
นะครับแล้วก็ทำงานกระโดดเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ
เจ้าผมเอาไปทำบรรยากาศหลอนๆหน่อย
แล้ว
หลอน
ให้ ไปดิ
ครับ
ไปดีมาก ก็เหมือน ก็ดูไอเทมไงวะ กดตรงไหนวะ แท็บ เลือดให้หัวใจตับไตไส้พุง ลากกางเกงทีนง ก็ดูสวยดี นะครับ ขอบอกไว้ก่อนครับแอมมาซีแอมเขาเรียกว่าเกมอันนี้เกมนี้เรียกว่าเกมอะไรนะ มาไอผีงี่เง่าฉันไม่กลัวนายหรอก นายเป็นแค่ผีกากๆตัวหนึ่ง ฉันเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
จากเมืองบ้านน้อย น้องปลาดุกฟู
กูล็อก
คนอย่างนายมันกากมากเก่งจริงก็มาเจอกันตัวตัวสิ โธ่สุดท้ายก็ไม่กล้าออกมา ไหนนี่มันกากจริง ฉันไม่ชอบเลยนะไอ้พวกกากๆงี้
ครับผม
ไปว่าเขากากเฮ้ย
อะโด
โอ้โน หันมาจะมีวิญญาณอยู่ก็เป็นได้นะครับผมอย่า
โอ้ถ้าผีไม่มีจริงคิงฟอร์กับผมบอก
วิ่งครับวิ่ง
อะโด
วิ่ง อาจจะมีวิญญาณอยู่ในนี้ก็เป็นได้
เย่
ไอ้เหี้ยกูไม่กลัวหรอก อย่ามาหยองอย่ามาหยองนะสัส
ยังไม่ย่อท้อ ย่อท้อต่อความยากลำบากครับผม
เฮ้ยห้องมันปิด เฮ้ยท้องฟ้ามันปิดแขนขาเริ่มเย็น เฮ้ยประตูอยู่นี่ ออกไปแล้วเจอ ว้าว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 ไปดูกันเปิดปิด เปิดปิด เปิด ปิด เปิด ปิด เปิดปิด อย่าไปกลัวแป๊บนึง อย่าไปกลัวนะครับทำการกระโดดไปนะครับ ด้วยหัวใจอะไรก็ นะครับผมก็ต้องขอจบซีซั่นเอ้ย part แรกไปก่อนคราวนี้นะครับ